เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Gz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนปั๊มในส่วนของผู้ติดตาม ig อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาปั๊มโดยที่มีในส่วนของผู้ติดตามนะครับ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะลองปั๊มนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของขั้นตอนการปั๊มนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gz Studio นะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปรับชมในส่วนของขั้นตอนการปั๊มผู้ติดตาม ig กันได้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการปั๊มของผมนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งเพจตัวนี้เขาก็จะจัดการให้เราทั้งหมดนะครับ เราเพียงแค่ส่งในส่วนของลิงก์นะครับ ให้แอดมินเพียงเท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับผมได้ทำการติดต่อแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับ สนใจปั๊มฟอร์ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ให้ทุกคนนะครับใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็สองเพจตัวนี้นะครับก็ก็มีในส่วนของคนไทยและต่างชาตินะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ผมจะมาปั๊มในส่วนของต่างชาตินะครับ ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาเขามีบริการปั๊มหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของเพิ่มฟอลเพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับ ใครที่อยากจะปั๊มในส่วนของโซเชียลไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่อยากจะปั๊มด้วยตัวเองนะครับ สามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการปั๊มด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องปั๊มผ่านแอดมิน ส่วนแปด ส่วนเพจตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ปั๊มโดยที่ไม่ใช้ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ มีทีมงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีนโยบายในการคืนเงินนะครับหากไม่ได้รับยอด มีในส่วนของทะเบียนนะครับ จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เรทราคาของการปั๊ม follow ig นะครับ ซึ่งจะเริ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อย follow จนถึง หนึ่งแสน follow นะครับ ใครที่อยากจะปั๊มเยอะกว่านี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้นะครับ การปั๊มก็จะไม่ใช้ส่วนของรหัสนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะปั๊ม สามร้อย สามพัน สามพัน follow นะครับ ก็ <coughs> ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แถมฟรีอีก สามร้อย บาทนะ สามร้อย follow นะครับ สนใจ สามพัน ฟอล ราคานะครับ ก็อยู่ที่ สี่เก้าเก้า นะครับ ราคา สี่เก้าเก้า ฟรีอีก สามร้อย ฟอลนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของการปั๊มนะครับ เขาก็มีในส่วนของทีมงานบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวรอแอดมินสักครู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ผมรับประกันนะครับว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ การปั๊มไม่โดนแบนไม่โดนสแปมอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับเป็นเพจที่สามารถปั๊มได้จริงนะครับ ไม่โดนโกงอย่างแน่นอน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนเพื่อชำระในส่วนของยอดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตออกไปชำระยอดให้แอดมินสักครู่นะครับ การชำระในส่วนของยอดนะครับ ให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นแอดมินก็จะ ให้เรานะครับส่งในส่วนของชื่อ ig นะครับ ส่งให้แอดมินนะครับ และผมก็ได้ทำการเก็บในส่วนของหน้าจอส่งไปให้แอดมินนะครับ ก็ในส่วนของตอนนี้นะครับ ยอด follow นะครับ มีอยู่ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สิบหก follow นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าการปั๊มนะครับจะใช้ส่วนของเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่แอดมินได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับ หรือไม่ก็หลังจากที่แอดมินได้ทำการปั๊มเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ที่รอนะครับประมาณ สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น หกพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางนะครับ ในส่วนของการติดต่อการปั๊มนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถลองเข้าไปติดต่อสอบถามแอดมินดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาปั๊มนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมเพียงเท่านั้นนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกริ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ